เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ามะเร็งมีสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการกลายพันธุ์หลังจากที่เราใช้ชีวิตมาระยะเวลาหนึ่งนะครับ ส่วนสาเหตุจากกรรมพันธุ์ก็คือเป็นส่วนน้อย ปัจจัยที่มีผลต่อการรักษามะเร็งก็คือ การที่เซลล์ของมะเร็งมีลักษณะแตกต่างกัน ก็คือเซลล์ปกติที่มีการกลายพันธุ์ทำให้เกิดเซลล์มะเร็ง จะมีการตอบสนองต่อยารักษาได้ดี ขณะที่มะเร็งที่เกิดจากเซลล์ต้นกำเนิดมีการเปลี่ยนสภาพหรือ differentiation มีผลทำให้การรักษาเปลี่ยนแปลงไป โดยที่เซลล์ที่มี poor differentiation หรือการที่เซลล์มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ครบ จึงมีจำนวนสเต็มเซลล์ตกค้างอยู่ในเซลล์มะเร็งทำให้การรักษาด้วยคีโมไม่สามารถรักษาให้หายได้ เราเรียกว่าเซลล์ poor differentiate ปัจจัยที่สองที่มีผลต่อการรักษาคือระยะของมะเร็ง เราพบว่าระยะที่ สาม สี่ เซลล์มะเร็งจะมีลักษณะคล้ายๆสเต็มเซลล์ หรือเราเรียกว่ามี อี เอ็ม ที ทำให้เซลล์มีการดื้อต่อยาคีโม ปัจจัยที่สามก็คือเรื่องของเซลล์ภูมิต้านทาน ถ้าเซลล์ภูมิต้านทานเป็น เอ็ม สอง จะมีลักษณะที่อ่อนแอไม่สามารถกัดกินเชื้อมะเร็งได้ แต่ถ้าหากว่าเป็น เอ็ม หนึ่ง จะมีความสามารถในการกำจัดเชื้อมะเร็งได้ เพราะฉะนั้นยาที่กำจัดมะเร็งได้ผลจึงต้องเป็นยาที่ใช้กำจัดเซลล์ที่มีการกลายพันธุ์ สอง เซลล์ที่มีสเต็มเซลล์ของมะเร็ง สาม เซลล์ที่มี อี เอ็ม ที สี่ และเซลล์ที่มีการกดภูมิต้านทาน การใช้ยาที่เหมาะสมจึงเป็นหน้าที่ของผู้เกี่ยวข้องที่ต้องรักษาผู้ป่วยให้หายขาดจากโรคนี้